ก็สวัสดีครับอยู่กับ Nut Card Channel อีกแล้วนะครับผมวู้ปรบมือ โอเคก็หายกันไปเลยนะครับผมเดือนหนึ่งเต็มๆนะเพราะว่าเดือนที่แล้วมกรามันดันไม่มีอะไรออกก็เข้าเดือนนี้ก็ออกมาคู่เลย2อย่าง มีทั้งบล็อกแล้วก็ starter ใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดเข้าไปดูทั้ง2คลิปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดนี่กันก่อนเลยนี่ Starburst ก็ความพิเศษของชุดนี้ Starburst นะครับผมก็จะมีตัวโปเกมอนใหม่ออกมาเป็น V-Star นะครับก็ความพิเศษของ V-Star ก็จะคล้ายๆกับ GX นะครับผมที่จะมีท่าไม้ตายในนี้จะเรียกว่าท่า V-Star เนาะใน1เกมจะใช้ได้1ครั้งเหมือนท่า GX เลยก็จะขึ้นเป็นใหม่แล้วพอบล็อกนี้ออกมาปุ๊บพวก GX นะครับก็จะตกท้ายหมดแล้วนะครับจากตั้งแต่บล็อก5 6 ตอนนี้ก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมตอนเวลาไปแข่งก็อย่าลืมจัด deck กันใหม่ด้วยนะแล้วก็พิเศษคือซื้ออันนี้1บล็อกนะครับจะได้ promo ปิกาจูวันเกิดครบรอบ25 ปีนะครับ โหสวยมากรอมาตั้งนานเท่านี้นะครับผมก็ promo เซต25 แบบนะครับ25ครบรอบ25 ปีนะครับก็จะครบพอดีเลย ใครที่ตามเก็บก็บล็อกนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับก็ ครบ25 แบบพอดีเย่ ผมก็เรียบร้อยครบแล้ว25 แบบไง ส่วนในนี้มีอะไรพิเศษบ้างก็ขอดูโพยแป๊บหนึ่ง ก็จะมีตัวโปเกมอนอาเซอุสนะครับเป็นทั้ง V แล้วก็ V Star นะครับดูจากความสามารถแล้วก็เก่งมากนะครับแล้วก็อย่างที่ช่องนัดการจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือลิซาดอน V แล้วก็ลิซาดอน V Star นะครับแถมมีเป็นลิซาดอน V Star ลุงด้วยนะครับอันนั้นคือ เป้าหมายสูงสุดที่เราจะหากันวันนี้เย่ มาลุ้นกันว่าเราจะได้หรือเปล่าก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเลย โอเคครับก็แล้วเรามาลองเปิดกันเลย โอเค ดูซิมีกี่ซอง30 ซองเหมือนเดิมนะครับ1กล่องขอตัดแป๊บหนึ่ง ตัดเรียบร้อยนะครับผมเรามาลุ้นกัน ไหนดูสิบล็อก นี้หน้าตาเป็นยังไงบ้าง กิโนโคโค่ สอง อ้าวมาอย่างไวซองแรกก็มาแล้วอาเซอุส V นะครับ โอ้สวยมากโคตรเท่ ใบต่อไปไม่มีอะไรผมมาไวจังอะอาเซอุสใบแรกนะครับผมซองแรก โอ้โหอย่างไว ชุบ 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 ไม่มีอะไรหลอกหลอก มาลุ้นกัน มาดูว่า SR เราจะได้อะไรนะครับ โยนัวเล หมวกนิรภัยหม้ออย่างวะ <laughs> โอเค ต่อเลย ชึบบูเบอร์ อาสวยนะเนี่ย โพจมะ ไฟเยอร์นะครับ ทันแบร์ แบทเปเตอร์ ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ เอเลบู สวิงดับเบิลเทอร์โบเอเนจีนะครับ พลังงานใหม่ การนี้ตัดไปที่ติดอยู่กับบนโปเกมอนจะทำงานเทียบเท่าพลังงาน2ลูกนะครับ damage จะเท่าทำ damage ถุยลิ้นพันและ damage จากท่าต่อสู้ของโปเกมอนที่ติดการ์ดนี้ทำโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามจะถูกลบ20ปิปปี้ ความทะเยอทะยานของชิโรนะนะครับ โอเค จิรักจิโน่นะครับ น่ารักเลย ชวิงคำสั่งของบอส art ใหม่นะครับ อาคากินะครับผมโคตรเท่เลย เป็นฟอยล์ด้วยนี่ เท่มาก V ออกมาตัวเดียวเลยนะครับ จะหมดครึ่งบล็อกไปแล้วนะครับ V ตัวเดียว 2 ไปต่อไปเป็นฟอยล์ rare นะครับ อีดาน โอเค โอวาลุน ชึบ แล้วก็ uncom อุ๊ย น่ารัก การสนับสนุนของฮามานะ โอเค ไปต่อ ยาวๆ ลุยๆ ลูลิโอลุ แล้วก็ uncom เฮ้ย ทำไมเงียบจังอะ ทำไมมันเงียบจังอะ แล้วก็ นะครับ ลูคาริโอ อะไรกันครับเนี่ย เงียบเหลือเกิน ชวิง นาเอเตัน แล้วก็ uncom ความใส่ใจของเชเลน ซองที่ 14 แล้วนะครับ V ใบเดียวอะไรกันครับเนี่ย นี่ลาพลาส ทอร์เนลอสนะครับ ซองที่ 15 ครึ่งบล็อกแล้ว แล้วก็เอ้ยมาว่ะ มาแล้วอ่ะ SR แน่นอนจังหวะนี้โฟกัสหน่อย SR ครับ SR ครับ น่าจะเป็นโปเกมอนแน่นอน เป็นมังกร อะไรกันครับเนี่ย ลิซาดอน V Star ลุงด้วยนะครับ ไฟก้อน ไฟก้อนไปนะ โอ้ไฟก้อน โอ้ไฟก้อน โอ้ ไฟก้อน ไฟก้อนทำไมเป็นไฟก้อนแล้ว ขอไอ้ทรายอีกใบไป ไม่โลภเท่าไหร่ เฮ้ยนี่ Hyper Ball ครับ ใบ reprint นะครับผม ก็ สามารถเอามาเล่นใน format standard ได้แล้วนะครับผมสำหรับ Hyper Ball ก็ใครที่มีใบเก่าอยู่ก็สามารถนำมาจัดใส่ deck ได้นะครับ มานาฟี่ ลิโอลุ โอ้โหไฟก้อน รักกันเหลือเกิน ไฟก้อน2ใบ ไม่นะ อีลิซาดอน V-Star ครับ โอ้โหอย่างสวยเป็นการ์ดแบบขอบขาวนะครับสวยมากแบบก็วิธีเล่น V-Star นะครับผมก็คือจะพัฒนาจากร่าง V ครับเหมือน V Max เลยแต่ว่าถ้าเกิด V-Star หมดสภาพนะครับจะอีกฝ่ายจะได้เก็บไพ่แค่2ใบเท่านั้นนะครับ2ใบเท่านั้นถ้าเป็น V Max จะเก็บ3เนาะเนี่ย ใบใหม่ V-Star เก็บแค่2ใบเท่านั้นนะครับ แล้วก็นี่ พลัง V-Star ครับ โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย ประมาณนี้นะครับผมก็คือจะคล้ายๆ GX ก็คือจะใช้ได้1ครั้งต่อ1เกมนะครับผมสวยมากเลย V-Star ทำไมไม่ออกเป็นลิซาดอนเรา ทำไมไม่ออกลิซาดอน V-Star ลุงเรา เสียใจ อ้าว SR 2ใบครับเคมิน V Star ลุงนะครับผม โอ้โห SR 2ใบ โอ้แล้วขอบขาวคู่กับลุงนะครับ มันจะดูแบบโหการ์ดมันดูแบบสว่างสว่างไปเลยนะครับ ถือว่าแบบสวยมาก ทำไมไม่ออกเป็นลิซาดอน <laughs> แต่ได้เชมินก็โอเคนะ น่ารักดี โอ้ SR 2ใบ ทำไมไม่ได้ลิซาดอนล่ะ โอเค อึ๊บ จะได้ SR 3ใบหรือเปล่านะ <laughs> ไม่โลภเท่าไหร่ นี่ อ้อลืมบอกไปว่าอ้ออะไรชูวีนะครับ ลืมบอกไปว่าบล็อกนี้นะครับ ก็มีAA เหมือนกันนะครับ มี Alternate Art เหมือนกัน ก็ไปลุ้นกันได้เลยนะครับ เชมิน V Star นะครับ โอ้โห V Star ออกรัวๆเลย นี่ โอ้นี่ออกมาเป็นคู่เลยนะ ดูดิ ไฟคอน VSR แล้วก็เชมิน V Star นะครับ ออกเป็นHR แล้วก็ธรรมดาเลย โห แต่อยากได้ลิซาดอนมากกว่า <laughs> ร้องไห้ อยากได้ลิซาดอน เอเลฟุน V โอเค ทิ้งซองสุดท้ายนะครับ มาลุ้นกัน ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบล็อก Starburst แล้วผม ถ้าเพื่อนๆได้ไปเปิดกันแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับว่าได้อะไรกันมาบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Nut Card ด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามเพจ Nut Card นะครับ อยากสั่งซื้ออะไรก็สามารถสั่งซื้อไปที่เพจได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับบล็อกหน้าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย